ดาวสวย
ไป สวยสวยยิงยิงสองสองสอง
ดาว เหลือฝั่งเหลือฝั่งเหลือฝั่ง
สองสอง
เราต้องอ้อมหลังอีกอ้อมหลังมาอ้อมหลังมาอ้อมหลังมา
เฮ้ยเสียวเสียวตก
เอ้ยมันขับมอไซค์
ไปเล่นหลังหิน
มีขับมอไซค์อยู่
ยิงตอนมันดวลกันนะพี่ยิงยิงล่วงพี่จอยบอลให้นะพี่จอยบอลจอยบอล
ต่อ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  <laughs>
ยิงต่อพี่ยิงต่อ โอ้แม็กหมดว่ะพี่ขอเก็บของก่อน
พอกันเลยเหลือสิบเก้านัดเองเดี๋ยวขอเก็บของบ้าง
เหลือเหลือเหลือสองเหลือสองคนที่
ทางไหนอะ
ระวังนะว่าลูก
อุ้ยนี่ไงป้องใกล้ๆหลังต้นไม้
ใช่ใกล้ๆเลย
ก็อยู่หลังต้นไม้
ดันไป
ไปบอกให้
เอาดาวแล้ว ฝั่งนู้นยิงฝั่งนู้นยิง
เอ้ยเขาตก
เอ้ย ที่หนึ่งต้องมาแล้ว สามหนึ่งพวกเรา airdrop ตรง airdrop
มันอยู่ตรงหลังหินใช่ไหม
airdrop airdrop
หลัง
เฮ้ยเขาหัวเขาหัวแล้ว
คนสุดท้ายคนสุดท้ายคนสุดท้าย
โยโฮ
นี่
<laughs>